อย่างนั้นก็ยังไม่แน่ว่าจะนั่นนะคลุกคลีอยู่วงการนี้มากมายกิริยามันก็เอียงไปบ้าง อันนี้จะชี้ให้เห็นนะครับที่เปรียบเทียบกัน นะและก็สำนวนคำพูด มีแต่พูดถึงผู้หญิงว่าเก่งไม่แพ้ผู้ชาย นะเพราะเขาผู้ชายนะเป็นเรื่องธรรมดาว่าเก่ง แต่ผู้หญิงเกิดเก่งขึ้นมาเขาก็จะพูดถึงว่าเก่งไม่แพ้ผู้ชาย นะ เก่งไม่แพ้ผู้ชายอกสามศอก ไม่มีการพูดว่า ไม่มีการพูดถึงผู้ชายว่าเก่งไม่แพ้ผู้หญิง อกสองศอกครึ่งอะไรอย่างนี้นะไม่มีนะครับแสดงว่าผู้ชายนะก็เป็นอันว่าอยู่ในฐานะที่เหนืออยู่แล้ว อะไรอย่างนี้นะครับ ในทีนี้เรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรมนะอาศัยจิตใจที่เข้มแข็งเป็นอย่างยิ่ง นะครับ <coughs> ผู้หญิงเนี่ยนะ <coughs> ไอ้ความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง นะเท่าเทียมผู้ชาย ไม่เท่าเทียมผู้ชาย อย่างเนี้ย นะครับเขาจะ คนทั้งครอบครัว นะ ทำร้ายคนทั้งครอบครัว นะฆ่าตัดมือตัดเท้า นะ ให้พระภิกษุ ประพฤติ บางอย่างที่เป็นความทุศีลท่านจะ ยอมให้ทำนะท่านจะไม่ยอมให้เสียศีล นะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงไม่มีทางหรอก ลูกตัวอย่างนี้ จิตใจแม่นะโอ้จะละลายเลยแล้วก็จะมาทำลูก นะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ของง่ายหรอก นะพอผู้หญิงมา บวชประพฤติธรรมอยู่อย่างนี้ เมื่อไม่อาจจะ รับเอาพระสัทธรรมที่ทรงอนุศาสตร์ได้ครบถ้วนสิ้นเชิงอย่างนี้ก็เท่ากับทำให้เสื่อม นะครับ เป็นอย่างนี้นะ <coughs> แต่ทีนี้ อะไรนะทรงวางครุธรรม ไว้ให้ประพฤติเคร่งครัดก็ช่วยให้ดีขึ้นหน่อย จะเป็นเหตุให้พระสัทธรรมนานไปกว่านั้นอีกประมาณ500ปีรวมแล้วเป็น1,000นะครับ <coughs> เดี๋ยวจะเจอในคำอธิบายปัญหานะครับ <coughs> อันนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องอ่าน และอธิบายคำอธิบายนั้นอีกทีให้ท่านทั้งหลายได้ฟังด้วย และในสมัยปรินิพพานพระผู้มีพระภาคผู้อันสุภัททปริพาชกทูลถามปัญหา ก็ได้ตรัสไว้ อีกว่าอิเมจาสุภัททะ ภิกไม่ใช่ภิกขุในตัวบาลีดำๆนะภิกขุนะครับไม่ใช่ภิกขุ อิเมจะสุภัททะภิกขุ สัมมาวิหเรยุง อสุญโยโลโก อรหันเตหิอัสสะดูกระสุภัททะ ภิกษุเหล่านี้พึงเป็นอยู่โดยชอบไซ โลกก็จะ เป็นอันไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลายดังนี้ คำที่ตรัสไว้นี้เป็นคำที่หาส่วนเหลือไม่ได้ นะ คือว่าไม่ได้ ยักไว้ส่วนหนึ่ง พูดไปสิ้นเชิงเลย นะคลุมไปหมดเลยว่าถ้าหากว่า <coughs> ยังเป็นอยู่โดยชอบคือยังปฏิบัติชอบกันอยู่แล้วก็ นะโลกนี้ก็จะไปว่างจากพระอรหันต์ คำที่ตรัสไว้นี้ไม่มีส่วนเหลือคำที่ตรัสไว้นี้เป็นคำพูดโดยนิปริยายคือตรงๆไม่ได้อ้อมค้อมอะไร พระคุณเจ้านาคเสนถ้าหากว่าพระตถาคตตรัสว่า ดูกระอานนท์บัดนี้พระสัทธรรมจักตั้งอยู่ได้500 ปีเท่านั้นดังนี้จริงไซ ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าโลกก็จะเป็นอันไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลายดังนี้ก็ต้องเป็นคำพูดที่ผิด นะ ถ้าหากว่าพระตถาคตตรัสว่าโลกก็จะเป็นอันไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย ดังนี้จริงไซถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าดูกระอานนท์บัดนี้พระสัทธรรมจักตั้งอยู่ได้500 ปีเท่านั้นดังนี้นั้นก็ต้องเป็นคำพูดที่ผิดมันขัดแย้งกันสองที่สองแห่ง นะที่หนึ่งแหมพูดไป บ่งเวลาไปเลยว่า500 ปี อีกที่หนึ่งไม่มีการระบุเวลา ตราบใดที่ยังปฏิบัติดีกันอยู่ตราบนั้นโลกก็ไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย ยังมีพระอรหันต์ ปัญหาแม้ข้อนี้มีสองเงื่อนเป็นของยุ่งจะยิ่งกว่ายุ่งยากยิ่งกว่ายากเป็นปมจะยิ่งกว่าเป็นปมปัญหานั้นตกถึงแก่ท่านแล้วขอจงแสดงพลังแผ่ไปแห่งญาณของท่านในปัญหานั้น ดุจมังกรผู้อยู่ในมหาสาครแผ่พลัง แสดงพลังแผ่ไปในมหาสาครนั้นฉะนั้นเถิด นะพระนาคเสนจะ ถวายพระ วิสัชนาอย่างไง ขอถวายพระพรมหาบพิตรพระผู้มีพระภาคได้ตรัสคำนี้ไว้ว่าดูกระอานนท์บัดนี้พระสัทธรรมจักอยู่ได้500 ปีเท่านั้นดังนี้จริง และในสมัยใกล้ดับเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ก็ได้ตรัสแก่สุภัททะปริพาชกว่าดูกระสุภัททะภิกษุเรานั้นพึงเป็นผู้อยู่โดยชอบไซโลกก็จะเป็นอันไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลายดังนี้จริงจริงทั้งสองที่สองแห่งนั่นแหละ ขอถวายพระพรก็แต่ว่าคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสนั้นเป็นคำที่มีอรรถคือมีเนื้อความความหมายต่างกันด้วย มีพยัญชนะคือคำพูดต่างกันด้วย คำหนึ่งเป็นคำกำหนดอายุพระศาสนา อีกคำหนึ่งเป็นคำแสดงคือยกย่องการปฏิบัติ นะ <coughs> ก็คำทั้งสองนั้นแยกห่างกันและกัน คือไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ขอถวายพระพรคำทั้งสองนั้นแยกห่างกันและกันเหมือนฟ้าแยกห่างจากดิน เหมือนนรกแยกห่างจากสวรรค์เหมือนกุศลแยกห่างจากอกุศลเหมือนสุขแยกห่างจากทุกข์ฉะนั้นคือตรงกันข้าม นะ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยแต่พระราชาก็มารับสั่งถามเหมือนกับว่า เกี่ยวข้องกัน <coughs> ขอถวายพระพรถึงกระนั้นรับสั่งถามของพระองค์ก็ขอจงอย่าได้เสียไปเปล่าเลยไหนๆถามแล้ว อาตมาภาพจักถวายพระพรวิสัชนาแก่พระองค์ เปรียบเทียบกันโดยรสนะ รสในที่นี้ก็คืออรรถรส <coughs> คำที่ตรัสว่าดูกระอานนท์บัดนี้พระสัทธรรมจักตั้งอยู่ได้500 ปีเท่านั้นดังนี้เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงความสิ้นไป แห่งอายุของพระศาสนานั้นนะครับก็ทรงกำหนดถึงส่วนที่เหลืออยู่ อย่างนี้ว่าดูกระอานนท์ถ้าหากว่าหญิงทั้งหลายไม่บวชเป็นภิกษุณี พระสัทธรรมจักตั้งอยู่ได้ถึง1,000 ปี ดูกระอานนท์บัดนี้พระสัทธรรมจักตั้งอยู่ได้500 ปี ส่วนฉบับของไทยเป็น 5,000 ปีซึ่งมันผิดนะเท่านั้น ดังนี้ขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคเมื่อตรัสอย่างนี้ชื่อว่าตรัสถึงการอันตรธานแห่งพระสัทธรรม หรือตรัสปฏิเสธการตรัสรู้ธรรมกระนั้นหรือ นะ <coughs> หาไม่ได้พระคุณเจ้าพระเจ้ามิลิน รับสั่งตอบอย่างนั้นนะ อ้าวแล้วไม่ตัดถึงการอันตรธานแห่งพระสัทธรรมได้ยังไงก็ตัดถึงการอันตรธานเนี่ยสิพระบอกว่า500 ปี นะครับก็แสดงว่าอันตรธาน นะ ไม่ตรัสปฏิเสธการตรัสรู้ธรรมแน่นอน แต่ว่าตรัสรู้อยู่ในระยะเวลาจำกัด500 ปีนะครับ ทำไมพระเจ้ามิลินมารับสั่งว่าหาไม่ได้ นะไม่เข้าใจเหมือนกัน นะพระนาคเสนขอถวายพระพรจึงเป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงประกาศอายุพระศาสนา ส่วนที่เสื่อมหายไปแล้วก็ทรงกำหนดแสดงอายุพระศาสนาส่วนที่ยังเหลืออยู่ นะ <coughs> ขอถวายพระพร นะส่วนที่เสื่อมหายไปแล้วก็500 ปี เพราะว่าเต็มเต็มมาพันปี นะเสื่อมไปหาย เสื่อมหายไปเพราะหญิงมาบวช500 ปีก็เลยเหลืออยู่แค่500นะ เปรียบเหมือนว่าบุรุษผู้ทำของหายคนหนึ่งถือเอาของที่เหลืออยู่ทั้งหมดไปแสดงแก่คนอื่น ว่าของของข้าพเจ้าหายไปเท่านี้ นี่คือส่วนที่เหลืออยู่ดังนี้ฉันใดขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาคเมื่อจะทรงแสดงอายุพระศาสนาที่เสื่อมหายไปแล้วก็ตรัสอายุพระศาสนาส่วนที่ยังเหลืออยู่แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายว่าดูกระอานนท์ คือประกาศให้เป็นที่รู้ในหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายโดยปรารภพระอานนท์เป็น สำคัญ บัดนี้พระสัทธรรมจักตั้งอยู่ได้500 ปีเท่านั้นดังนี้ฉันนั้น นี้จึงเป็นคำกำหนดอายุพระศาสนา แทนที่จะครบพันปีก็เหลือ500เอาก็จริงๆเท่าที่ท่านฟังพระ การบวชของพระภิกษุณีเป็นเหตุให้พระอายุพระศาสนาสั้นลงไปกว่าเดิมไหม เปล่านะไม่ใช่นะ บางคนบอกโอ้ ในตำราบอกว่าพอผู้หญิงมาบวชอายุพระศาสนาเลยสั้นความจริงมันจะยืดยาวกว่านี้ไม่ใช่ นะ ถ้าหากเป็นอย่างนั้น และก็ทรงมอบครุธรรมให้ปฏิบัติทำไมเรา นะการที่ทรงมอบครุธรรมให้ภิกษุณีปฏิบัตินั่นแหละเพื่อป้องกัน นะไม่ให้เกิดเรื่องเสื่อมหายอย่างนี้ นะครับป้องกัน นะนั่นหมายถึงว่าถ้ามาบวชเฉยๆแล้วก็ไปประพฤติปฏิบัติอย่างที่ภิกษุสงฆ์ประพฤติปฏิบัติไม่มีข้อกำหนดอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษเสื่อมแน่ นะแต่พอตั้งคารุธรรมให้ประพฤติปฏิบัติแล้ว ตราบใดที่ยังมีการประพฤติปฏิบัติกันเคร่งครัดนั้นไม่เสื่อมหรอก เท่าเดิม นะครับอายุพระศาสนาจะเท่าเดิม ส่วนคำตรัสยกย่องสมณะทั้งหลายแก่สุภัททปริพาชกในสมัยใกล้จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน และสุภัททปริพาชกเป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายที่ได้เห็นพระพุทธเจ้า สมัยที่ยังทรงพระชนอยู่ นะครับ หลังจากนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นอีกมากมายก็จริงแต่ว่าไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเพราะปรินิพพานแล้ว นะครับ ดูกระสุภัททะภิกษุเหล่านี้พึงเป็นอยู่โดยชอบไซโลกก็จะเป็นอันไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย ดังนี้เป็นคำแสดงคือคำยกย่องการปฏิบัติเพราะคำว่าเป็นอยู่โดยชอบสำหรับพระมันไม่ใช่เรื่องอะไรอย่างอื่น นะ เรื่องปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติไม่ชื่อว่าอยู่โดยชอบนะสำหรับพระภิกษุ นะเรียกว่าโดยมิชอบนั่นแหละนะครับ ขอพระองค์จงทรงกระทำคำกำหนดอายุพระศาสนา และคำแสดงยกย่องการปฏิบัติให้มีรสเป็นอันเดียวกันเถิด คือว่าอย่าให้เห็นว่าเป็นความขัดแย้งกัน อรรถรสมันเป็นอันเดียวกันไม่ได้ขัดแย้งกัน นะสงเคราะห์ก็โดยกันได้ ถ้าหากว่าพระองค์ทรงมีความพอพระทัย อาตมาภาพก็จะขอถวายพระพรกล่าวทำให้มีรสเป็นอันเดียวกัน ขอพระองค์อย่าทรงมีพระทัยวุ่นวายขอทรงตั้งพระทัยสดับด้วยดีมนสิการด้วยดีเถิดทำไว้ใน แห่งหนึ่งในโลกนี้ ที่เต็มเปี่ยมด้วยน้ำใหม่ๆสูงเสมอขอบปาก เป็นสระที่เขาขุดตัดเป็นสระกลม เมื่อสระนั้นยังไม่ทันได้เหือดแห้งเลยก็มีฝนห่าใหญ่ตกหนักเหนือสระ ติดต่อสืบเนื่องกันไปขอถวายพระพรน้ำในสระนั้นพึงถึงความสิ้นไปพึงถึงความเหือดแห้งไปหรือไรหนอ นะ <coughs> พระเจ้ามิลินหาไม่ได้พระคุณเจ้านะจะไปตอบอย่างอื่นได้ยังไงก็ฝนตกติดต่อกันอยู่อย่างนั้น นะ แล้วยังอุตส่าห์รับว่าใช่พระคุณเจ้าได้ยังไงว่ามันต้องแห้ง พระนาคเสนพระเอตไรหรือขอถวายพระพร พระเจ้ามิลินเพราะมีฝนตกลงมาติดต่อกันพระคุณเจ้านี้นะเหตุผลอยู่ที่ตรงนี้ พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน สะใหญ่คือพระสัทธรรม อันเป็นพระศาสนาประเสริฐของพระชินวรพุทธเจ้า ก็เต็มเปี่ยมด้วยน้ำใหม่ที่สะอาดปราศจากมลทิน นะ นะ คืออาจารคุณนะไม่ใช่มลทินคืออาจารคุณนะน้ำใหม่คืออาจารคุณนอกนั้นเป็นคำขยาย <laughs> น้ำใหม่ อาจารคุณ <coughs> คุณคือข้อความประพฤติที่ประเสริฐนะครับ ศีลคุณข้อวัดปฏิบัติทั้งหลาย ดำรงอยู่สูงส่งครอบงำพระวัคคพรหม นะเพื่ออยู่เหนือพระวัคคพรหมซะอีกนะความประเสริฐอันนี้ พระวัคคพรหมนะคืออะไร พระวัคคะอันแปลว่ายอดแห่งภพ พรหมอันเป็นยอดแห่งภพก็เรียกว่าพระวัคคพรหม การนี้พอจะนึกออกไหมพระวัคคพรหมคืออะไร นะ ภพที่สูงสุดที่สุดเป็นยอดแต่คือภพอะไร นะในบรรดา31ภูมิ เนวสัญญานาสัญญายตนะ นะนั่นแหละ นะพระวัคคพรหม ถ้าหากว่าภิกษุผู้เป็นพุทธบุตรทั้งหลายพึงทำฝนห่าใหญ่คือ อาจารคุณศีลคุณข้อวัดปฏิบัติทั้งหลายให้ตกลงมาติดต่อกัน ซึ่งหมายความว่าปฏิบัติอาจารคุณเป็นต้นเหล่านั้นติดต่อกันไปไม่ขาดสายนั่นเอง นะเหมือนฝนตกลงมาไม่ขาดสาย บนสระใหญ่คือพระสัทธรรมนั้นไซ การกระทำอย่างนี้นี้จะเป็นเหตุให้สระใหญ่ คือพระสัทธรรมอันเป็นพระศาสนาประเสริฐของพระชินวรพุทธเจ้าตั้งอยู่ได้ตลอดกาลนาน นะ และโลกก็จะเป็นอันไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคทรงหมายเอาอรรถาธิบายดังกล่าวมากระนี้นี้จึงตรัสไว้ว่าดูกระสุภัททะภิกษุเหล่านี้พึงเป็นอยู่ได้โดยชอบไซโลกก็เป็นอันไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย นะทีนี้ ทำได้หรือเปล่าอย่างนั้นน่ะยังมีการประพฤติปฏิบัติ นะในอาจาระคุณเป็นต้นกันอยู่หรือเปล่า นะ ทีนี้ถ้าหากว่า ไม่อาจจะประพฤติปฏิบัติกันได้อย่างนั้นก็เป็นธรรมดาว่าโลกมันก็ต้องว่างจากพระอรหันต์จนได้ นะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันอุปมานะ มหาวิทยาลัยแห่งนี้เปิดเรียนถึงชั้นปริญญาเอก นะ แต่ทีนี้คนที่มาเรียนนะ พอมาเรียนไปถึงชั้นโทแล้วก็เกิดย่อท้อ นะ เห็นแต่ความยากลำบากไม่ต่อเอก นะและจะไปว่าเขามหาวิทยาลัยนี้ นะไม่อาจจะอนุศาสตร์ให้เขาได้เอกได้ ได้ไหมจะไปว่าก็อย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้นี่ก็เหมือนกัน ที่ท่านบอกว่าถ้าหากว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วไม่ว่างจากพระอรหันต์ นะแต่ที่นี่ นะพระเองนั่นแหละพระภิกษุเองนั่นแหละ นะจะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบติดต่อกันไปอย่างได้อย่างนี้หรือเปล่า โดยสมัยนี้นะครับมันก็เป็นเครื่องฟ้องแล้ว นะครับ คำว่าปฏิบัติปฏิดีปฏิบัติชอบอย่างนี้ก็หมายคือว่ายอดสูงสุดนะเต็มเปี่ยมทุกประการ นะหาความบกพร่องแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้ นะครับถ้าย้อนเป็นกว่านั้นก็ยังพอจะปฏิบัติกันได้ก็ไม่ถึงขั้นอรหันต์ ก็เป็นเพียงโสดาสกทาคานาคาอะไรกันไปนะครับ <coughs> ขอถวายพระพรเมื่อกองไฟใหญ่กำลังลุกโพลงอยู่บนแผ่นดินนี้ บุคคลก็ยังเอาหญ้าแห้งไม้แห้งก้อนโคไม ใส่เข้าไปติดต่อกันไป ก้อนโคไมคืออะไร ขี้โคนั่นเองนะครับ <coughs> นะ คำว่าโคไมแปลว่าสิ่งที่บังเกิดจากโค นะสิ่งที่บังเกิดจากโคอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงนมไอ้เนยใสอะไรนะหมายถึงมัน <coughs> ใส่เข้าไปติดต่อกันไปขอถวายพระพรกองไฟใหญ่นั้นพึงมอดดับไปหรือหนอ พระเจ้ามิลินหาไม่ได้พระคุณเจ้ากองไฟนั้นมีแต่จะลุกโพลงยิ่งยิ่งขึ้นไปเสียเท่านั้นมีแต่จะส่องสว่างยิ่งยิ่งขึ้นไปเสียเท่านั้นแทนที่จะมอดจะดับกลับส่องสว่างมากยิ่งยิ่งขึ้นเพราะคนมุ่งแต่จะ ใส่ไม้แห้งกิ่งไม้แห้งก้อนขี้โคอะไรเข้าไป พระนาคเสนขอถวายพระพรอุปมาฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้น แม้พระศาสนาประเสริฐของพระชินวรพุทธเจ้าก็ลุกโลงคือรุ่งเรืองนั่นเองนะด้วยอาจาระคุณศีลคุณข้อวัดปฏิบัติทั้งหลาย ส่องสว่างไปในหมื่นโลกธาตุ นะ หมื่นโลกธาตุเป็นเขตพระปริตนะ คำสอนของพระพุทธเจ้านะแผ่ไปถึงหมื่นโลกธาตุนะครับ <coughs> ขอถวายพระพรถ้าหากว่า ภิกษุทั้งหลายผู้เป็นพุทธบุตร พึงเป็นผู้ประกอบพร้อมด้วยองค์แห่งภิกษุผู้มีความเพียร5ประการ นะเดี๋ยวจะเจอในคำอธิบายว่ามีอะไรกันบ้าง ไม่ประมาทบากบั่นเป็นประจำพึงเกิดฉันทะศึกษาในสิกขาสาม พึงทำจาริตศีลให้เต็มเปี่ยมเสมอไส้ ข้อนี้ก็จะเป็นเหตุให้พระศาสนาอันประเสริฐของพระชินวรพุทธเจ้า พึงตั้งอยู่ได้ตลอดกาลนานยิ่งยิ่งขึ้นไปและโลกก็จะเป็นอันไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคทรงหมายเอาอรรถาธิบายดังกล่าวมากระนี้นี้จึงได้ตรัสไว้ว่าดูกระสุภัททะ ภิกษุเหล่านี้พึงเป็นอยู่โดยชอบไซโลกก็จะเป็นอันไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย นะปฏิบัติประพฤติเคร่งครัดกันอยู่อย่างนี้ติดต่อกันไป นะเป็นเครื่องประกันได้ทีเดียวว่าโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย นะครับ <coughs> ส่วนจริงๆนะท่านจะทำกันได้หรือไม่นะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ <coughs> ในพระสูตรที่เรียกว่า อนาคตพยสูตรภัยในอนาคต ท่านบอกว่าเริ่มจากภิกษุที่เป็นเถระโกรธ เป็นผู้ย่อหย่อนในสิกขา นะ คลายความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะแล้วก็ <coughs> ไม่ประพฤติเคร่งครัดในสิกขาบททั้งหลายพระภิกษุที่เป็นรุ่นกลางที่เป็นรุ่นใหม่ก็เอาอย่าง นะเอาอย่าง ก็เลยมีแต่ความเสื่อมติดต่อกันมา ในอนาคตจะเป็นอย่างนี้ พอพระภิกษุที่เป็นรุ่นกลางมาเป็นเถระเถระนี่ใครๆจะต้องเอาเป็นตัวอย่างไง ภิกษุ รุ่นใหม่นพระนวกะนะก็มาเป็นรุ่นกลาง ก็เอาอย่าง อย่าใจรุ่นกลางนั้นไปเป็นเถระอีกคนมาบวชใหม่ๆเห็นเขาปฏิบัติอย่างนี้ก็เอาอย่างอีกเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่คือภายในอนาคต ที่จะต้องเกิดแน่นอน นะครับ <coughs> นะเวลานี้อย่างพระเถระทั้งหลาย นะ สนใจกิจนิมนต์ มากกว่ากิจ ที่สงฆ์ควรทำ นะซึ่งเป็นกิจที่พระพุทธเจ้า ทรงแนะนำทรงบัญญัติไว้โดยเป็นสิกขาบท นะ ก็เลยต้องเอาตาเอาอย่างกันนะครับ กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะครับพระรูปไหนมีกิจนิมนต์น้อย รูปนั้น ไม่ได้เก่งจริง นะครับไม่เก่งจริง การ ความเป็นผู้มีกิจนิมนต์น้อยแสดงว่า เป็นพระที่ไม่ค่อยจะมีคนนับถือสักเท่าไหร่ไปคิดอย่างนั้น นะ พระที่เก่งที่ดีจริงต้องมีคนนับถือมาก รู้ได้ยังไงนับถือมากนั่นนะกิจนิมนต์ไง นะ บริษัทโน้นก็จะนิมนต์ กระทรวงโน้นก็จะนิมนต์ นะอะไรต่ออะไร นะครับก็เลย ทำเวลาให้ร่วงไป นะด้วยกิจนิมนต์นะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสจะทำกิจในพระศาสนาธุระในพระศาสนามีอยู่ก็จะถูกละเลย นะครับเป็นอย่างนี้ <coughs> ก็จะเสื่อมกันมาตามลำดับ นะ เพราะฉะนั้นใครที่ดิ้นรนสมัยนี้จะตั้งไอ้ มูลนิธิหรือว่า องค์กรอะไรสักอย่างจะให้พระศาสนาเจริญผมว่า ไม่ค่อยมีปัญญาพูดอย่างเกรงใจไม่อยากจะใช้คำว่าโง่นะไม่ค่อยจะมีปัญญาคือมันไม่มีประโยชน์พระศาสนาเราไม่มีทางเจริญ นะ เพราะฉะนั้นที่ถูกแล้วยุคนี้สมัยนี้ ต้องหันมาทำประโยชน์ตน อย่าไปสนใจประโยชน์คนอื่นเลย นะ ทำได้หรือเปล่า ก็ยังไม่รู้แต่เราในเราสามารถทำได้ถ้าหากเรามีความตั้งใจจริง นะครับ <coughs> นะรักษาเฉพาะตัวไว้เรียนเข้าไว้เพราะว่าศาสนาจะตั้งอยู่ได้ ก็เกี่ยวกับว่าแต่ละคนต่างทำประโยชน์ตน ถ้ามุ่งทำประโยชน์คนนี้ก็จะทำประโยชน์คนโน้นคนโน้นก็จะทำประโยชน์คนโน้นเอาก็จริงๆไม่มีใครทำประโยชน์สักคน ให้แก่ตน นะและใครจะรับรองพระศาสนาเอาไว้ได้ ได้แต่บ่ายเบี่ยงกันไปเรื่อย พอไปถึงระดับชาติโยนให้เด็กนะ ต้องเอาเด็กมาอบรมอย่างนั้นอย่างนี้ ทำอย่างกับตัวเองให้ดีแล้วนะครับ <laughs> ไอ้เด็กมันก็ไม่เชื่อเพราะไม่เห็นตัวอย่างผู้ใหญ่ไม่เห็นดีสักคน <laughs> อย่างนี้นะ <coughs> เลยไม่มีใครได้ ประโยชน์